สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ อ่าสวัสดีครับตอนนี้ผมมาจอดรถอยู่ที่แถวแถว ตรงนี้เรียกว่าโรงเรียนอ่างศิลานี่ครับนี่นี่นี่ โรงเรียนอ่างศิลาหู <laughs> อยากให้ลูกมาเรียนที่นี่ว่ะหันหน้าสู่ทะเลโรงเรียนนี้ผมว่าเด็กเรียนคงจะมีความสุขอะหันหน้าเข้าสู่ทะเลอย่างเงี้ย โรงเรียนอ่างศิลา
จะเบื่อทะเลมาก
เอาเลยนะ
เขาคงจะเบื่อทะเลมาก
<laughs> ลูกบอกว่าเด็กๆคงจะเบื่อทะเลเพื่อนเห็นโครงหลังคาด้านหลังผมไหม นั่นคือตลาดครับตลาดอยู่กลางทะเลครับพี่น้องครับ ผมเห็นแล้วมันแปลกหูแปลกตาเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าตรงนั้นมันคืออะไรนะตอนนี้ผมก็มาให้เพื่อนดู guideline ก่อนมันอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนอ่างศิลาและโครงสร้างตรงนั้นมันอยู่ทะเลเลยมันเป็นเหมือน เป็นสะพานอ่ะอันนี้จากแผ่นดินนะแผ่นดินตรงที่ผมยืนนี่ก็ทะเลแล้วเขาสร้างมาเป็นเหมือนสะพานอยู่ในทะเลแล้วแล้วตอนก็ยื่นออกไปครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนั้นเป็นตลาดครับผมมองดูแล้วเป็นตลาดเดี๋ยวผมจะไปดูว่าตรงนั้นน่ะ ในตลาดมีอะไรบ้างแล้วสามารถขับรถไปตรงนั้นได้ด้วยนะ ขับรถไปได้ด้วยนี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันว่าที่นี่มันคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เราจะเข้าไปนะครับตรงโรงเรียนอ่างศิลานี่ก็จะมี ที่ขายของ ฝากขายของฝากอาหารทะเลแห้งเยอะเลยนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันทุกที่นะจะมีกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งมีปลาแห้งมี อ่าปลาหมึกแผ่นปลาหมึกกรอบ มี ขนมหวานนะเป็นปลาของฝากทั้งหลายก็ราคานักท่องเที่ยวตรงนี้แต่ถ้าจะซื้อราคาตลาดก็ต้องไปอีกจุดหนึ่งนะครับจะมีตลาดแถวๆนี้อีกตลาดที่ขายราคาตลาดเลยอ่ะตอนนี้จะเป็นราคานักท่องเที่ยว ก็บรรยากาศยามเย็นก็โอเคครับเพื่อนๆเชิญชวนมาเที่ยวกันครับ ยิ่งเที่ยวมากประเทศไทยก็ยิ่งเจริญครับสวัสดีไปดูตลาดต่ออย่าเพิ่งสวัสดี ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งเข้าไปในตลาดแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูว่าผมจะเข้าทางไหนผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวดูที่ว่ามันจะมีทางเข้าไหมจาก บริเวณชายทะเลตรงหน้าโรงเรียนอ่างศิลา ดูที่มันจะมีทางเข้าแต่ผมเห็นเขาขับรถเข้าไป ขึ้นทางนี้ปะ
ไปได้เหรอพ่อไม่ใช่หรอก
ไม่น่าใช่ใช่ไหม
ทางเดินอืม
อันนี้ออกออกออกนอก อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอทางเลี้ยวแล้ว มีเกลือด้วยครับสนใจเกลือไหม ครกหินครกไม้ มีครกสี่เหลี่ยมด้วยเด็กๆครกสี่เหลี่ยม
สากเขาต้องเป็นสี่เหลี่ยม
สากกลม ภายนอกอะกลมแต่ตรงรูน่ะเป็นทรงถ้วยครกธรรมดาเนี่ยอ๋อนี่ไงท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลา แม่เห็นป้ายปะ นี่ท่าเทียบเรือ มีค่าผ่านทางไหมเนี่ย น่าจะเสียค่าผ่านทางนะ อ๋อไม่เสียค่าผ่านทาง โอ้เจ๋งว่ะ ตลาดอยู่ในทะเลอ่ะเจ๋งอ่ะชลบุรีก็ทำได้ไงวะ
ผิดกฎหมายสั้นๆเลยนะ
เออ บุกรุกที่สงวนวะเนี่ย เฮ้ยมึงเจ๋งว่ะเขาคิดได้ไงวิธีการของเขาตรงนี้มันเป็นศูนย์อาหารว่าหรือว่าเป็นขายอาหารทะเลสด
ซ้าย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 
หรือว่าขายเฉพาะของฝาก
แม่น่าจะเป็นไดทูป่ะเนี่ย ขับไปแล้วก็กลับ
โอ้โหได้ได้อีกหนึ่งบรรยากาศในการขับรถมาที่กลางทะเลเลยเนี่ยเราตอนนี้เราวิ่งอยู่ในในทะเลเลยเนี่ยออกมาสักสี่ร้อยห้าร้อยเมตรแล้วเนี่ยออกจากทะเลมาสี่ห้าร้อยเมตร ทำไมเขาไม่เอาหินมาถมเหมือนบางที่ที่เขาเอาหินมาถมในทะเลแล้วก็ทำโครงสร้างนู่นนี่นะนี่ก็สร้างเหนือน้ำทะเลเลยเจ๋งมากความคิดโอ้ขายอาหารทะเลสด
ตกจริงๆนะตกจากตรงนี้แล้วขึ้นไปเลย
ตกจากข้างๆแล้วขึ้นมาเลยเวอร์ไม่ใช่แล้ว น่าจะมาเรือประมงอะแหละ มีนึ่งให้ไหมในนี้ มีมีนี่ไงมีเตาอบ เตาอบเตาย่าง มีรูปปั้นนางเงือกวะเนี่ย ผีเสื้อสมุทร
คนจับปลาเปล่า
มีประภาคาร มีแหล่งท่องเที่ยว
น่าจะเต็ม
โอ้โหชลบุรีเขาคิดวิธีดึงดูดเงินประชาชนทั้งประเทศเจ๋งอะวิธีคิดเขาลงทุนตรงนี้นะผมว่าน่าจะ
เนี่ยพ่อจอดมั้งเนี่ยเนี่ย
ให้ เขาลงทุนผมกะว่าให้พันล้านเลย ให้พันล้านแต่ผมว่าเขาได้เกินว่ะ ได้เกินพันล้าน
นี่พ่อนี่พ่อ
น่าจะแคบไปไหม ได้ไหมวะพี่กาไม่น่าได้เนาะได้ไหม
ไม่รู้มองไม่ออก
แม่ว่ามันใหญ่อยู่นะ ไม่ใหญ่เหรอ ลองถอย
ตูชิดเลยไง
ลองถอยมาดูดิ
ชิดพอดีเลยถ้าจะเข้าช่องเนี้ย โอ้โหแบบ ชื่นชมแนวความคิดของคนชลบุรีเลยว่ะ เขา จัดสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมา แล้วก็ มีตลาด ลงทุนยังไงก็ไม่ขาดทุนว่ะผมว่าเฮ้ยเราไปจอดริมนี้ดีไหมพี่ก้าเนี่ย
เดี๋ยวพ่อ
ไม่เอาพ่อ
หัวโค้งเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไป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 
เยอะเกินแล้วเยอะ
ไป
ไปหาอะไรกิน
มาลูกมาเดินตามมา เซิร์ฟสเก็ต ที่นี่เป็นที่นิยมมากนะเซิร์ฟสเก็ต
ของเนี่ย
ฮะ
ของส้มมาส่งของเนี่ย
โอ้โหกลิ่นกลิ่นอาหารทะเลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์จริงๆอะนะมาแล้วแบบได้กลิ่นแบบเนี้ย
มีกุ้งมีปลาหมึกด้วยด้วย มีไข่ด้วยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งเดินไปหาของให้เจอก่อน
อะไรดีครับเลือกดูก่อนได้นะครับ
นี่แมงดาทะเลเฮ้ยกุ้งมังกรแม่ ตัวสี่ร้อยห้าสิบ สักตัวไหมแม่ ไม่เอาเห รอ
No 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 แพงเกิน
ไม่แพงหรอก
แพง
พ่อมีตังค์จ่าย กินกุ้งมังกรสักตัว สองร้อยสี่สิบปลาหมึก นี่ไงสองร้อยยี่สิบ
อืม ช่วงนี้ผม ผมของเขา หรือว่าจะเอาตังค์แยก
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ของบางหมึกนี่ก็ดูสดอยู่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่
ร้านนี้มีย่างให้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวดูฝั่งนี้ได้ไหม สองร้อยเจ็ดสิบบาท สองร้อยห้า นี่สองร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่อันนี้สองร้อยเจ็ดอันนี้หมึกไข่ สนใจป่ะ หมึกไข่
อันนี้ของของรับข้าว
อันนี้ไม่ไข่
แต่รับว่าประชารัฐ
แล้วบัตรประชารัฐไหมครับ รับนะครับ บัตรประชารัฐเหลือประมาณสามสิบบาท
<laughs> เอาบ้างเอาดิ
เดี๋ยวเดินดูอะไรนะอันนี้อะไรนะ อันนี้
อันนี้อ๋อมัน
หอมมันแตกต่างกันยังไงอะ อันไหนอร่อย
อันนี้
อร่อยทั้งคู่
อันนี้แบบแข็งอ่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ร่อนยิบหายเลยให้กูทุกสองอย่างเลย เอาเอาปนกันไปได้ไหม เลือก เออปนปนกันไป
อันนี้อะ
เอาอันอันนี้ได้ประมาณโลนึงยัง
เกินแล้วมั้ง
โล แล้วอันนี้แถมโลนึง อะไรนะครับ
หนึ่งมันจะเร็วกว่า
เอานึ่งแล้วปิ้งอ่ะ ฮะ
ไม่รู้เดียวเอาเยอะ อืมเอาเอาเนี้ยนึ่งอันเนี้ยนึ่งอันนู้นอะปิ้ง นึ่งนึ่งใช่
อ่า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 
ได้กี่ตัว อ๋อลืมดูได้กี่ตัว
อันนั้นอันนั้นได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว หนึ่งโลพอดี ส่วนอันนี้โลสามขีดสามขีดนั้นเรียกว่าแถม ได้ไหม แล้วตรงนู้นตรงนู้นถูกกว่าด้วย จริง อะไรนะ ตั้งไงนะ โลสองถูกกว่ากันสิบบาทเนี่ย แก โคตร โคตรใจแข็งเลยว่ะ หนึ่งโลเหมือนแม่นมากเลยหยิบไปหนึ่งโล
แถมอีกตัวหนึ่ง
เอาแถมเฮ้ยตัวนี้ดีแถมอ่ะ ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านอะไรครับ ร้านเจเปิ้ลนะครับใครผ่านไปผ่านมามากินร้านเจเปิ้ลนะครับเขาบอกว่าถ้ามาจากช่องผมแล้วเขาจะลดราคาให้อีกสี่ห้าบาทครับ
หนูแถมแล้วนะคะเนี่ย
อะไรนะ แถมตัวหนึ่งลงไปลังร้านด้านล่างเอาของกูออกปะวะ เอาใส่เพิ่มได้นะเอาออกมีตบเลยนะ ตลาดตอนนี้เขาเปิดมานานแล้วยังเนี่ย เพิ่งเปิดแล้วใครเปิดอ่ะนอกจากพึ่ง อีแตน ป้าแตนป้าแตนอะไรอย่างเงี้ยเปล่าวะ ร้านน้องพึ่งนะครับใครมาผ่านมาผ่านมานะครับตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไรอ่ะ ขอโทษไม่ได้ยิน ตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไร สะพานปลาอ่างศิลานะครับสะพานปลาอ่างศิลาร้านน้องพึ่งใครมาจากช่องผมบอกเขาว่ามาจากช่องผมเขาจะลดให้สี่บาทหรือห้าบาทได้ครับ จ้างฟรีน้ำจิ้มแถมด้วยร้านนี้ครับ
จิ้มแถมเหรอ
แถมแถมเมื่อกี้บอกแถม ไม่รู้ว่าบอกลงช่องไปแล้วโฆษณาแล้วถ้าแกไม่แถมแกก็เสียชื่อแกไม่รู้ล่ะ ปลาหมึกแบบนี้ เขาเอาไปทำอะไรกินย่างหรืออะไร
ยำย่างอร่อยค่ะพี่
ย่างอร่อย เด็กๆลองลองกินไหม
พ่อ ไม่เอาเสี่ยง
ไม่ ไม่เอา
มันคล้ายนั่นเกินไป
เออ
นี่จะเป็นหมึกสาย
หมึกสายที่เรียกว่าหมึกหมึกน้ำเงินอะไรนะมั้ง
อืมเขาเรียกหมึกสายอ่ะ
หมึก หมึกสายเหรอหรือก็เรียกหมึกน้ำเงินที่กินแล้วตายอะไรเงี้ย
อันนี้กินแล้วไม่ตายนะคะ
กินแล้วอร่อยไหมก็ร่อนเยอะหมายเลยว่ะ ตลาดตอนนี้เขามีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มถึง
เปิดหรือปิดครับ
เปิด
เปิดเหรอเจ็ดโมงเช้าครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มใครไปผ่านมามาทางนี้นะครับอ่างศิลา โอ้ ทำไมปลาหมึกของเจ้าคนก่อนหน้าที่เขาย่างหอมกว่าปลาหมึกเราวะ ใครสนใจนี่โทรมานี่เลยนะน้ำจิ้มเขามีเบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยนี่เบอร์โทร ร้านเจเปิล อ่าโทรมาสั่งจองโทรมาสั่งจองได้ใช่ไหม รับประกันครับส่วนลดห้าบาทต่อโลครับ ตอนนี้เราบุกมายังหลังร้านเขาเลยเนี่ย รับประกันของเขาคุณภาพแน่ ไม่ทุกชิ้น
เดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่ร้านจะสวยกว่านี้
ทำไมอ่ะ
ร้านยังไม่เสร็จ
ร้านยังไม่เสร็จ แล้วเปิดแกเปิดทำไมอ่ะ
ฮะ
ยังไม่เสร็จแล้วแกเปิดทำไม
ขายต้องมาขายค่ะ
อ๋อ
ต้องมาขาย
นี่แสดงว่าเพิ่งเปิดเดือนนี้มันหมาดเลย โอ้โชคดีที่ผมมาช่วงนี้พอดีเลย ใครถามเธอ เหรอ นี่
น้ำไม่ไหลอีกแล้วเหรอ
ถึงว่าซึ้งแกเงาวับเลยว่ะใหม่เอี่ยมจริงว่ะ <laughs> มาแล้วครับ
ยอดเงินมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
เรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยปลาหมึกสองโล เดี๋ยวเราไปหม่ำกันพ่อลูกแม่ลูก ไปต่อเดี๋ยวหาซื้อน้ำจิ้ม เรียบร้อยไปกินกันได้แล้วปลาหมึกย่างกับปลาหมึกลวกพร้อมน้ำจิ้มไปแล้วโดนลูกขโมยไปแล้วเรียบร้อยเรา โดน จ่ายตังก็จ่ายตัง แต่ลูกมันยืนดูฟ้าไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอเวลาไปมอมมอมมอมกับครอบครัวครับโอเคสวัสดี สวัสดีกับชลบุรีนะครับอ่างศิลาครับ และแล้ว ความสุขสไตล์ง่ายๆของเราร้านชานมคนนนท์กินกันเอง <laughs> ท้ายรถกระบะครับ กินกันเองอยู่ท้ายรถ บรรยากาศเป็นไงครับ ปลาหมึกย่างกลางทะเล อ่างศิลาชลบุรีครับ เห็นเมียยิ้มมีความสุขดีใจเลย
อืมนอน
อืมนี่
เก้าอี้กูพัง
ปลาหมึกครับพี่น้อง
นั่งเลย
หมึกไข่ หมึกไข่ ราดน้ำจิ้มครับเพื่อน อืมแสงมันน้อย เอาแบบไม่ชัดไม่ชัดอืม ซีดซีดน้ำจิ้มหน่อย อืม เพื่อนฟังเสียงอือหือ อือหือ เป็นไงเสียงเคี้ยว อือหือ พอ
เปิดได้ไม่ดัง
ไม่ให้ดูว่าแค่นี้เดี๋ยวอิจฉา